สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับวันนี้ผมพามาชม Ford Ranger นะครับคันนี้ใส่เป็นล้อ ขอบ สิบหก นิ้วนะครับกับยาง สอง หก ห้า เจ็ดสิบห้า สิบหก นะครับความสูงเดิมโรงงานนะครับคันนี้ ล้อจะเป็นลายสีดำด้านนะครับเซเว่นชื่อรุ่นว่า SevenFifth D หก นะครับตัวนี้รัดด้วยยาง Dcenti นะครับ AT All Terrain AT สอง หก ห้า เจ็ดห้า สิบหก นะครับ ที่เราเห็นด้านหน้าคือเดิมนะครับเลี้ยวไม่ติดนะครับสามารถใส่ได้เลยนะครับอย่างสวยนะเดี๋ยวให้ดูนะครับขอบ สิบหก นะครับกว้าง แปดจุดห้า offset ศูนย์นะครับ คันนี้มีซุ้มล้อแล้วนะครับกับยาง สอง หก เจ็ด ห้า นะครับ จะดูด้วย สายตาผมนะจะอยู่ประมาณครึ่งนิ้วนะล้อล้นออกมาประมาณครึ่งนิ้วครับกำลังดีนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับสบายๆนะครับความสูงคันนี้เดิมโรงงาน เดี๋ยวลองใช้นิ้วมือสอดดูว่ากี่นิ้วมือสอดนะครับ โดยประมาณนะครับ ห้าประมาณ เก้านิ้วมือนะครับเก้านิ้วมือผมนะครับผมด้านหลังนะ ความสูงอยู่ประมาณเก้านิ้วมือนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะครับ ความสูงเดิมโรงงานเหมือนกันนะครับคันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ลองดูห้า หก เจ็ด แปดประมาณ เจ็ดนิ้วครึ่งถึงแปดนิ้วนะครับตรงนี้นะครับในส่วนของด้านหน้านะครับเจ็ดนิ้วครึ่งถึงแปดนิ้วนะครับ สวยจัดจัดนี่ ล้อด้านหลัง ล้นครึ่งนิ้วด้านหน้า ก็ล้นเท่ากันนะครับ ด้านหน้าเหมือนจะล้นกว่าไหม พอๆกันนะประมาณครึ่งนิ้วไม่เกินหนึ่งนิ้วนะครับ ล้อ แปดจุดห้า off ศูนย์ก็ fitment ก็จะค่อนข้างพอดีสวยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูล้อดีกว่านะครับไปอ่ามาต่อกันที่ตัวล้อนะครับตัวล้อจะเป็น แบรนด์ SevenFifth นี่ครับโลโก้แกจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นรุ่น ดี หก นะครับ มิติก้านยกนะครับยกแบบ ยกสวยจัดเลยนะ เนี่ยยกแบบ off ศูนย์มันจะยกสวยแบบนี้แหละนะครับแล้วก็เป็นสีดำด้านเหลือบเงานะครับดำด้านเหลือบเงานะครับ ตัวนี้จะเป็นหมุดหลอกนะครับเป็นงานกลึงมาให้นะครับแล้วก็ทำการพ่นสีนะครับ มิติสวยมากนะครับตัวนี้ ล้อพร้อมยางเซตนี้นะครับจะจบอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เป็น All Terrain AT นะครับผม สอง หก ห้า เจ็ดห้า สิบหก นะครับ เป็นยาง Dcenti นะครับ Made in Thailand นะครับ ตัวนี้ ตอนนี้ผมรีวิวอยู่เดือนธันวานะครับ ปี หกเจ็ด นะครับ Dcenti ลายจะค่อนข้างใกล้เคียงกับ บี เอฟ มากๆนะครับ มีตัวตะกุยข้างนะครับ ลายก็จะเป็นลายข้าวโพดนะครับ เป็นลายข้าวโพดนะครับ สวยๆนะครับ แก้มนิ่มนะครับ ไม่แข็งเกินไปนะครับ เสียงไม่ดังเกินไปนะครับ ถ้าเทียบกับ หลายๆแบรนด์นะครับ สวยจัดเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นเซ็ตขายดีนะครับ กับตัวยางตัว Dcenti นะครับ โอเค ประมาณนี้ โอเคนะครับ ก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกและแนวทางในการแต่งนะครับ Ford Ranger คันนี้ เซตนี้จบอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ยังไม่รวมเทิร์นของเดิมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ เบอร์โทรด้านบนขวามือนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ อย่าลืมไปชมรูปภาพท้ายคลิปนะครับ มีรูปภาพให้ดูด้วยนะ